สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการจัดจีน Podcasts ที่จะจัดเต็มทุกเรื่องราวเกี่ยวกับจีน ให้คุณรู้ลึกรู้จริง อยู่กับผมครูแม็กครับ
และผมนนท์ครับ ครูแม็กครับ เปิดมาวันนี้ผมต้องชวนคุยเรื่องนี้เลย คือช่วงนี้ไม่ว่าจะไถฟีดโซเชียลมีเดียไหน ก็จะเห็นเพื่อนๆกรี๊ดกราดพระเอกนางเอกซีรีส์จีนกันเต็มไปหมดเลยครับ ป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆ ตามห้าง ก็มีแต่ดาราจีนเป็นพรีเซนเตอร์ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
<laughs> นนท์ช่างสังเกตมากครับ และนั่นคือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เลยครับ กับตอนที่ชื่อว่า C-Entertainment บุกไทย แค่ความบันเทิง หรือ Soft Power ที่เราต้องรู้ทัน
แค่ชื่อตอนก็น่าสนใจแล้วครับ C-Entertainment ที่ครูแม็กว่านี่มันหมายถึงอะไรบ้างครับ นอกจากซีรีส์ที่ผมเห็นบ่อยๆ
มันคือระบบนิเวศความบันเทิงทั้งหมดของจีนเลยครับนนท์ที่เห็นได้ชัดในไทยตอนนี้มีอยู่ 4 อย่างหลักๆ ครับ 1. ซีรีส์จีน อันนี้คือหัวหอกสำคัญเลย มีทุกแนวตั้งแต่ซีรีส์ย้อนยุค เทพเซียนที่ภาพสวยอลังการ ไปจนถึงแนวรักโรแมนติกในเมือง หรือแนวสืบสวนสอบสวนที่บทดีมากๆ 2. ดาราและพรีเซนเตอร์ อย่างที่นนท์เห็นเลยครับ ดาราจีนดัง ๆ ไม่ได้อยู่แค่ในจอแล้ว แต่กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าในไทยเยอะมาก ตั้งแต่เครื่องดื่ม ขนม ไปจนถึงเครื่องสำอาง 3. เพลงและคอนเสิร์ต ศิลปินจีนเริ่มมีฐานแฟนคลับในไทยที่ใหญ่ขึ้น มีการจัดแฟนมีตติ้ง จัดคอนเสิร์ต และเพลงประกอบซีรีส์ก็ดังติดหูคนไทยไปด้วย และ 4. รายการวาไรตี้ โดยเฉพาะรายการ Survival อย่างช่วง ที่มีเด็กไทยไปแข่งแล้ว สร้างชื่อเสียงอย่างเนเน่ หรือแพทริกทำให้คนไทยรู้สึกมีส่วนร่วมและตามเชียร์กันทั้งประเทศครับ
โห มาครบวงจรเลยจริง ๆ ครับ แล้วอะไรคือเหตุผลที่จู่ๆมันถึงบูมแล้วเข้าถึงคนไทยได้ง่ายขนาดนี้ล่ะครับครูแม็ก เมื่อก่อนดูซีรีส์จีนทีต้องรอแผ่นรอทีวีเอามาฉายตั้งนานเลยครับ
นนท์พูดถึงจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ ปัจจัยความสำเร็จมันมีอยู่ 3-4 ข้อหลักๆ ครับ 1. แพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง อันนี้คือตัวเปลี่ยนเกมเลย การมี WeTV iQIYI ทำให้คนไทยดูซีรีส์จีนได้แบบซับไทยถูกลิขสิทธิ์ พร้อมกับที่จีนฉายเลย ไม่ต้องรออีกต่อไป แถมคุณภาพก็คมชัดระดับ HD เลยครับ 2. คุณภาพการผลิตที่สูงขึ้น ต้องยอมรับว่าโปรดักชันเขาไปไกลมากครับ ซีรีส์ย้อนยุคบางเรื่องใช้งบสร้างหลายร้อยล้านบาท ทำให้เสื้อผ้า หน้าผม ฉากประกอบต่างๆ มันอลังการจนดึงดูดสายตาคนดูได้อยู่หมัด 3. การตลาดที่ตรงจุด แพลตฟอร์มเหล่านี้เขาทุ่มงบการตลาดในไทยเยอะมากครับ ทั้งการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย การจัดงานอีเวนต์ เชิญดารามาไลฟ์คุยกับแฟนคลับชาวไทยโดยตรง ทำให้แฟนๆ รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ
เข้าใจเลยครับ พอเข้าถึงง่าย คุณภาพดี แถมยังทำการตลาดเก่งอีก มันก็เลยกลายเป็นกระแสที่แรงขึ้นเรื่อยๆครับ ทีนี้คำถามในชื่อตอนก็น่าสนใจครับครูแม็ก ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ความบันเทิง หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นคำว่า Soft Power ที่เราได้ยินบ่อยๆ นี่ มันคืออะไรในบริบทนี้ครับ
คำถามดีมากครับ แน่นอนว่าเบื้องต้นมันคือความบันเทิงที่สร้างความสุขให้เรา แต่ในขณะเดียวกันมันก็คือเครื่องมือ Soft Power ชั้นดีของจีนเลยครับ
มันส่งผลยังไงบ้างครับ
ผลกระทบมันมีหลายมิติที่น่าสนใจครับ ด้านบวกต่อไทย เศรษฐกิจ คนดูซีรีส์แล้วอยากซื้อสินค้าที่ดาราโฆษณา อยากไปเที่ยวตามรอยซีรีส์ที่จีน เกิดการจ้างงานในบริษัทแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในไทย ภาษาและวัฒนธรรม เป็นประตูบานแรกที่ทำให้คนไทยจำนวนมาก หันมาสนใจภาษาจีน อยากเข้าใจวัฒนธรรมจีนมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับ โอกาสของคนไทย เปิดโอกาสให้นักแสดงหรือศิลปินไทย ได้ไปร่วมงานกับวงการบันเทิงจีนที่มีตลาดใหญ่กว่าเราหลายเท่าตัว ด้านที่ต้องรู้ทัน การนำเสนอภาพลักษณ์ประเทศ สื่อบันเทิงเหล่านี้มักจะนำเสนอภาพประเทศจีนในยุคใหม่ที่ทันสมัย เจริญก้าวหน้า ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาชาวโลก การสอดแทรกค่านิยม ในซีรีส์หรือเพลง อาจจะมีการสอดแทรกแนวคิด หรือค่านิยมบางอย่าง ที่สะท้อนความเป็นจีนยุคใหม่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันคือการโน้มน้าวทางวัฒนธรรมอย่างนุ่มนวลที่เราในฐานะผู้รับสารต้องรู้เท่าทัน และเลือกรับอย่างมีวิจารณญาณ
โอ้โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แสดงว่าทุกครั้งที่เราดูซีรีส์ เราไม่ได้แค่กำลังเสพความบันเทิง แต่เรากำลังซึมซับภาพลักษณ์และวัฒนธรรมของเขาไปโดยไม่รู้ตัวด้วยครับ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ แต่เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจกลไกของมัน เหมือนกับที่เรารับสื่อบันเทิงจากฮอลลีวูดหรือเกาหลีใต้มาตลอดนั่นแหละครับ C-Entertainment ก็คือผู้เล่นรายล่าสุดที่ทรงพลังมากในสนามนี้
ครับผมสำหรับวันนี้รายการจัดจีนก็ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจะไปผมคงต้องขอตัวไปตามเก็บซีรีส์ย้อนยุคที่เพื่อนเพิ่งป้ายยามาก่อนนะครับ แต่ดูไปแล้วก็จะคิดตามที่ครูแม็กบอกวันนี้ไปด้วยแน่นอนครับ
ดีเลยครับนนท์และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ